สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะ โครงการฟิวเจอร์แลนด์ค่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบอยู่ที่หมู่ 9 นะคะตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้จะพามาชมโครงการของเรานะคะ ที่ดินแบ่งขายค่ะ แปลงเล็กๆ ราคาจับต้องได้นะคะ โครงการนี้หน้าโครงการติดถนนคอนกรีตค่ะ แล้วก็ห่างจากถนนลาดยางเนี่ยเพียง 200 เมตร ด้านซ้ายมือของเราเนี่ย ถ้าออกถนนลาดยางไปเนี่ยห่างจากโรงเรียนบ้านหนองแหน900 เมตรค่ะ แล้วก็ห่างอบต.หนองโอ่งเนี่ยเพียง 2.7 กิโลเมตร 2.7 กิโลเมตรเนี่ยก็จะมีอบต.หนองโอ่งนะคะ แล้วก็โรงเรียนส่ง ไม่ใช่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยไปทางนี้ก็ไปได้นะคะ ห่างตัวอำเภออู่ทองเนี่ยตรงหอนาฬิกาเพียง 5 กิโลเมตร แล้วก็สวนน้ำแฟนตาซี 4 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ วัดเขาทำเทียมค่ะ ที่มีสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยเพียง 9 กิโลเมตรค่ะทุกท่าน ค่ะ แล้วก็ ตรงเนี้ย เราจะมีที่ดินแบ่งขายเป็นแปลงเล็กๆนะคะ150 ตารางวา เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ พาไปชมที่ดินกันนะคะ150 ตารางวา ราคา 260,000 บาทนะคะ มันจะมีว่างเหลือว่างไม่กี่แปลงแล้วนะคะ คือทุกแปลงของเราเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน แล้วก็มีไฟฟ้าหน้าแปลงทุกแปลงเลยค่ะทุกท่าน ท่านซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอมิเตอร์ที่การไฟฟ้าได้เลย ส่วนประปาเรามีให้แล้วหน้าแปลงทุกแปลงนะคะ คือตรงเนี้ยขายใกล้จะหมดแล้ว มันเหลืออีกไม่กี่แปลงนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนบ้านมาสร้างอย่างเช่นซ้ายมือของเราอะนะคะ ที่มีรั้วคาวบอยเนี่ยบ้านก็จะมาสร้างเร็วๆนี้ค่ะ ด้านขวามือก็เหมือนกันค่ะ ก็ลูกค้าที่ซื้อไปจะสร้างบ้าน ส่วนสุดท้ายก็จะมีบ้านแล้ว มีบ้านสร้างแล้วนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็น แท้งน้ำในโครงการของเรานะคะ ตอนนี้เราใช้แท้งน้ำในโครงการไปก่อน แล้วก็มีด้านล่างก็เป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งทุกท่านที่ซื้อที่ดินในโครงการของเรา ก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำส่วนกลางด้านล่างได้ค่ะ และชั้นบนก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันค่ะตรงนี้เราก็จะขุดบ่อน้ำเอาไว้แล้วนะคะแปลงนี้ตอนนี้จะเป็นส่วนกลางก่อนค่ะทุกท่านค่ะ ด้านซ้ายมือนี่ขายหมดแล้วนะคะ ส่วนด้านขวามือแปลงนี้ขายแล้วค่ะ แปลงนี้ขายแล้วนะคะ F2 F3 นี่ขายแล้ว ค่ะ มันจะมีว่าง F4 5 6 7 นะคะ ทุกท่านค่ะ หน้ากว้าง หน้าที่ดิน 150 ตารางวาเนี่ย หน้าที่ดิน150ตารางวาเนี่ยกว้าง33นะคะความลึกก็คือ19เมตรก็คือทุกแปลงเนี่ยมันจะเหมือนกันนะคะที่ว่างอยู่เนี่ยอีกประมาณ4แปลง หน้ากว้าง33ความลึกเนี่ย19เมตรนะคะทุกท่านด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ ด้านหลังของเราจะเป็นวิวภูเขาซ้ายมือก็จะเป็นวิวภูเขาวัดเขาทำเทียมนะคะทุกท่านค่ะตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะจะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยค่ะ ค่ะสนใจก็นัดชมได้ทุกวันนะคะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ